สวัสดีค่ะ พี่ชื่อไอริน ไอรินสิริอดุลค่ะ
ก็สวัสดีครับพี่ชื่อเล่นชื่อกายพัชรพลรุจิพรพงศ์ครับ
ก็สวัสดีค่ะพี่ชื่อเล่นชื่อสานะคะยานิสาจำปาเงินค่ะ
ครับก็สวัสดีครับพี่ชื่อเกมครับเศรษฐวุฒิบัวดีครับ
จริงๆก็อยากเป็นหมอมาตั้งแต่สมัยเด็กแล้วค่ะ เพราะว่าเรามีความทรงจำดีๆกับคุณหมอที่รักษาคุณปู่สมัยเด็ก แต่ว่ามันก็มีช่วงหนึ่งที่อยากเป็นนักวิจัย เพราะว่าช่วงนั้นก็เข้าค่ายเคมีก็เลยแบบทำให้อยู่กับเคมีเยอะ แต่ว่าตอนม.6 ก็มาคิดอีกทีหนึ่งสุดท้ายก็คิดว่าหมอนี่แหละเหมาะสมที่สุดแล้ว เพราะว่าเราเองก็อยากช่วยเหลือคนอื่น แล้วก็คิดว่าถ้าอยากไปทำวิจัยก็สามารถไปต่อวิจัยทีหลังมันก็ยังทันค่ะ
ก็พี่ก็ขอเท้าความไปตั้งแต่สมัยเด็กๆเนาะเมื่อก่อนพี่มีโรคประจำตัวเป็นโรคภูมิแพ้พี่ก็ค่อนข้างที่จะต้องไปหาหมอบ่อยพอสมควรแล้วพี่ก็ตอนที่พี่ไปหาหมอเนี่ยพี่ก็รู้สึกประทับใจในอาชีพนี้ที่เขาแบบรักษาให้พี่หายได้พี่ก็ ชื่นชอบหมอท่านนี้ด้วยแหละเขาก็เป็นหมอที่เก่งแต่พอเวลาพี่โตขึ้นเนี่ยพี่ก็ได้มีโอกาสไปเข้าค่ายหมอที่หนึ่งเนาะพี่ก็ได้เห็นสภาพแวดล้อมของโรงพยาบาลการทำงานของคุณหมอพี่ก็เลยเห็นว่า น่าจะเป็นอาชีพที่เหมาะกับพี่ครับ
ก็ถ้าเอาจริงๆก็คือตั้งแต่เด็กเลยค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่จะลังเลระหว่างหมอกับหมอฟันอยู่แล้วแต่ว่าด้วยความที่ในจังหวัดนะคะมีหมอท่านหนึ่งที่แบบเก่งมากก็เลยได้รับแรงบันดาลใจมาเลยตัดสินใจว่าชอบหมอมากกว่าค่ะ
ครับผมสำหรับพี่นะครับก็ถ้าเอาเป็นช่วงที่มั่นใจจริงๆ100%ก็น่าจะเป็นช่วงประมาณม.4 ครับสำหรับเหตุผลที่อยากจะมาเป็นหมอนะครับก็น่าจะมีอยู่ประมาณ2ข้อด้วยกันครับข้อแรกก็เป็นความรักความชอบครับในศาสตร์เกี่ยวกับร่างกายมนุษย์กับ medical science นะครับแล้วก็ข้อที่2ก็จะเหมือนกับเพื่อนๆหลายๆคนครับก็คืออยากที่จะช่วยเหลือผู้ป่วยให้หายจากการเป็นโรคประมาณนั้นครับ
เราเข้าจากรอบที่1นะคะก็คือจะเป็นรอบของการโอลิมปิกวิชาการค่ะ ก็ในรอบนี้นะคะจะเป็นการส่ง portfolio แล้วก็ statement of purpose ในรอบนี้จะไม่มีการสอบข้อเขียนแต่ว่าจะมีการสอบสัมภาษณ์นะคะสำหรับรายละเอียดก็สามารถดูได้ในเว็บไซต์ของศิริราชได้เลยค่ะ
ก็พี่เข้ามาจากศิริราชรอบ2นะครับเป็นรอบโควต้าเกณฑ์สำหรับรอบ2เนี่ยก็จะเป็นรอบสำหรับคนที่มีความสามารถพิเศษไม่ว่าจะเป็นโดดเด่นทางด้านดนตรีหรือว่าด้านกีฬาแล้วก็จะมีเรื่องของทุนมหิดลวิทยาจารย์แล้วก็จะมีการรับนักศึกษาที่จบปริญญาตรีมาแล้วเข้ามาศึกษาด้วยครับก็สำหรับพี่เนี่ย มีอีกสถาบันหนึ่งที่ศึกษาร่วมกับศิริราชในชั้นพรีคลินิกครับก็คือเป็น PI ราชบุรีหรือโครงการผลิตแพทย์เพื่อชาวชนบทนั่นเองครับซึ่งเกณฑ์รอบนี้ที่พี่เข้ามาได้ก็คือจะใช้คะแนนวิชาสามัญ 70% แล้วก็คะแนนสอบสัมภาษณ์ 30% ครับก็พี่ก็อยากให้น้องๆไปดูเกณฑ์การรับสมัครให้ดีๆเหมือนกันเพราะว่าค่อนข้างที่จะเฉพาะครับ
ก็พวกเรานะครับเข้ารอบรับตรงกสพทครับซึ่งใน TCAS 64นะครับเราจะเรียกกันว่าเป็นรอบ3ครับเกณฑ์ก็จะมีคะแนนจาก2ส่วนด้วยกันครับส่วนแรกก็จะเป็นวิชาความถนัดแพทย์นะครับ 30% แล้วก็ส่วนที่2ครับก็จะเป็นคะแนนจากวิชาสามัญฟิสิกส์เคมีชีวะคณิตศาสตร์ไทยสังคมครับผมรวมกันเป็น 100% ครับ
จริงๆเราเตรียมรอบหนึ่งกับรอบ3ไปพร้อมๆกันค่ะ เพราะว่ารอบหนึ่งเนี่ยจะเป็นรอบที่ความเสี่ยงค่อนข้างสูงเนาะ เพราะว่าแบบมันก็อาจจะไม่ติดก็ได้ ดังนั้นเราก็เลยต้องเตรียมรอบ3ไปด้วยเพื่อความ safe ค่ะ เราเริ่มจากวางแผนว่าวิชาอะไรเนี่ยจะให้จบอ่านประมาณช่วงไหนบ้าง อย่างแบบเนื้อหาจบช่วงไหน ทำโจทย์ช่วงไหน แล้วก็ทำข้อสอบเก่าแบบจับเวลาช่วงไหน สำหรับเราเราอ่านเป็น part คำนวณก่อนเพราะว่าไม่ลืมแน่ๆ แล้วแบบวิชาท่องจำก็ค่อยไปอ่านช่วงใกล้ๆสอบค่ะ เพราะว่าจะได้ไม่ลืม
ครับก็ถึงแม้พี่จะเข้ามาจากรอบ2นะครับแต่ว่าพี่ก็มีการเตรียมตัวควบกับรอบ3ไปด้วยโดยพี่ตอนแรกเนี่ยพี่จะไปศึกษาจาก Studygram หรือ YouTube จากรุ่นพี่มาก่อนที่เขาผ่านการสอบหมอมาติดแล้วเนี่ยเพราะว่ามันเป็นประสบการณ์โดยตรงจากเขาพี่ก็จะไปดูว่าหนังสือที่เขาใช้เตรียมตัวสอบมีอะไรบ้างเขามีเทคนิคอย่างไรพี่ก็จะไปศึกษาตรงนั้นต่อมาเนี่ยพี่ก็จะไป ดูคะแนนปีเก่าๆเนาะของกสพทว่าเราควรตั้งเป้าคะแนนถึงตรงไหนมันถึงจะ ได้ตามคณะที่เราหวังไว้ครับต่อมาเนี่ยเมื่อเราได้เป้าคะแนนแล้วเนี่ยพี่ก็จะมากาง planner เลยว่าในแต่ละเดือนในทั้งปีเนี่ยว่าเราต้องทำอะไรบ้างอย่างเช่นช่วงปิดเทอมใหญ่เราก็จะอ่านหนังสือช่วงพอสิ้นปีเราก็จะมาทำโจทย์อย่างเงี้ยครับเป็นต้นแต่ที่สำคัญเลยพี่ก็อยากให้น้องๆเนี่ยอย่าลืมที่จะทำโจทย์บ่อยๆครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะสำคัญมากเลยกับการเตรียมตัวสอบครับ
ก็สำหรับพี่นะคะหลักๆจะเป็นการวางแผนก่อนค่ะในการที่แบบว่าการที่เราจะเตรียมตัวสอบเนี่ยเราเริ่มการหาข้อมูลก่อนว่ารุ่นพี่ที่เคยเตรียมสอบมาเนี่ยเตรียมสอบยังไงแล้วก็มีขั้นตอนการมีเทคนิคยังไงบ้างแล้วก็นำมาปรับใช้กับตนเองโดยเราเนี่ยนะคะตัดสินใจว่าจะไม่ได้ลงคอร์สเอ็นวิชาไหนเลยนอกจากฟิสิกส์แล้วก็ไปเน้นที่คอร์สตะลุยโจทย์แทนดังนั้นในการวางแผนของเราเนี่ยเราก็จะวางแผนว่าเดือนไหนเราจะเก็บเนื้อหาให้เสร็จเดือนไหนที่เราจะทำโจทย์แยกบทแล้วก็เดือนไหนที่เราจะทำโจทย์รวมบทค่ะ แล้วก็เราจะเหลือไว้ 1-2 เดือนก่อนสอบเพื่อจะใช้เป็นจับเวลาทำข้อสอบจริงค่ะ
ครับสำหรับพี่นะครับก็จากเกณฑ์รอบรับตรงกสพทครับเราจะเห็นได้ว่ามันมีหลายวิชามากๆเลยที่เราต้องเตรียมตัวสอบนะครับฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือเรานะครับต้องเรียนเนื้อหานะครับให้ครบจบทุกวิชาครับก่อนสอบได้ประมาณ 3-4 เดือนครับแล้วก็ช่วงเวลาที่เหลือนะครับก็จะเป็นช่วงเวลาของการทำข้อสอบเก่านะครับแล้วก็เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับให้ได้มากที่สุดครับแล้วก็สิ่งที่พี่อยากจะแนะนำก็คืออยากจะให้เน้นนะครับวิชาพวกคณิตศาสตร์แล้วก็ภาษาอังกฤษแล้วก็วิชาความถนัดแพทย์ครับเนื่องจากวิชากลุ่มพวกนี้นะครับจะเป็นวิชาที่มีน้ำหนักคะแนนมากที่สุดนะครับดังนั้นถ้าหากน้องๆครับสามารถทำในกลุ่มวิชานี้ได้ดีนะครับก็จะทำให้คะแนนของน้องครับสูงขึ้นตามไปด้วยนั่นเองครับ
จริงๆเราก็เริ่มค่อนข้างช้าค่ะก็เลยทำให้ต้องฟิตนิดนึงช่วงม.6 เราก็จะให้การสอบเนี่ยเป็นเหมือนกับ top tier ของความสำคัญเลยอะค่ะก็คือจะเน้นไปที่การอ่านหนังสือสอบเป็นหลัก
ก็สำหรับเรานะคะ เราจะกำหนดเลยว่าตอนมีนาถึงเมษาเนี่ยจะเป็นช่วงที่เราอ่านหนังสือด้วยตัวเองแล้วก็รวบรวมสิ่งที่เราไม่เข้าใจแล้วก็นำไปหาต่อหลังจากนั้นเราจะเริ่มทำโจทย์แยกบทเลยเพราะว่ารู้สึกว่าการทำโจทย์เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับในหลายๆวิชาแล้วก็ต้องเหลือเวลาไว้เยอะ
ครับสำหรับเวลาอ่านหนังสือพี่เนี่ยในช่วงปิดเทอมเนี่ยพี่จะแบ่ง 7 วัน 6 วันจะเป็นการเตรียมตัวอ่านแบบจริงจังส่วน 1 วันจะเป็นวันพักผ่อนครับในการอ่านหนังสือในแต่ละวันเนี่ยพี่จะอ่านเป็นแบบช่วงเช้าจะเป็นวิชาคำนวณส่วนช่วงบ่ายจะเป็นวิชาท่องจำอย่างเช่นชีวะหรืออังกฤษอย่างนี้ส่วนตอนกลางคืนเนี่ยพี่ก็จะทำโจทย์ที่มีการบ้านในแต่ละวิชาอย่างเงี้ยแล้วก็ทบทวนเนื้อหาที่เรียนในวันนั้นครับส่วนระหว่างช่วงเปิดเทอมเนี่ยพี่ก็จะเคลียร์การบ้านระหว่างวันให้เสร็จเพื่อที่จะได้มีเวลาเตรียมตัวอ่านหนังสือตอนกลางคืนครับ
ครับก็สำหรับพี่นะครับหลังจากกลับมาจากโรงเรียนนะครับก็จะ กินข้าวนะครับให้เสร็จแล้วก็ทำอะไรให้เสร็จครับหลังจากนั้นก็จะเริ่มอ่านประมาณช่วงหลัง2 ทุ่มเป็นต้นไปยาวไปจนถึงตีหนึ่งตีสองครับคือโดยส่วนตัวแล้วพี่เป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือตอนกลางคืนครับเพราะว่ามันจะทำให้รู้สึกว่ามีสมาธิมากขึ้นครับ
ส่วน plan ในแต่ละวันเนี่ยเราไม่ได้กำหนดแน่นอนว่าแต่ละวันจะต้องอ่านยังไงหรือว่า มีวิชาที่ต้องอ่านกี่วิชาแต่ว่าแล้วแต่ว่าตัวเองไหวเท่าไหนแล้วก็เอา plan วันนั้นน่ะดูแบบว่าข้อผิดพลาดแล้วก็นำไปปรับใช้ในวันต่อไป
เราจะอ่านหนังสือพักอ่านพักสลับไปเรื่อยๆถ้าเหนื่อยก็ พักถ้ามีแรงก็อ่านเรารู้สึกว่าแบบเนี้ยมันโอเคเพราะว่ามันทำให้ตอนเราอ่านเนี่ยเราสามารถโฟกัสแล้วก็จำได้จริงๆ
แล้วก็จะมีเป็นวันพักให้กับตัวเองเป็นวันที่เราไม่ต้องอ่านหนังสือเลยครับคล้ายๆเป็นวัน cheat day นั่นเองครับผม
ในช่วงการอ่านหนังสือเนี่ยพี่อยากจะให้แนะนำให้ น้องๆเนี่ย ก็คือตัดสิ่งรบกวนออกทุกอย่างเลยโดยเฉพาะเป็นโทรศัพท์มือถือเนี่ยน้องไม่ควรแบบเอาให้มันอยู่ใกล้เพราะว่ามันจะรบกวนสมาธิน้องมากๆ
แล้วก็หลังจากอ่านเสร็จในแต่ละวันเนี่ยเราอาจจะมีแบบแวะไปอัปเดตในแอป Studygram ที่เราเปิดขึ้นมาจุดประสงค์ก็คือ เราค่อนข้างเน้นเป็นการแบบบันทึกความทรงจำของตนเองมากกว่าว่าในวันนั้นน่ะอ่านได้เท่าไหร่ส่วนยอดผู้ติดตามหรือว่ายอดอะไรก็ตามเนี่ยใช้มันเป็นแรงบันดาลใจมากกว่าว่า มีคนให้กำลังใจเราในการที่จะแบบว่าทำเป้าหมายของเราให้สำเร็จอยู่ใช้มันมาเป็นแรงผลักดันแต่ว่าอย่าใช้มาเป็นแรงกดดันถ้ารู้สึกว่ามันเป็นแรงกดดันเมื่อไหร่ก็ ห่างออกจากมันดีกว่า
Studygram ของพี่เนี่ย ก็พี่คิดว่าการทำ Studygram ของพี่มันก็มีประโยชน์อย่างหนึ่งก็คือ มันช่วยให้มีเราเนี่ย คิดว่าช่วยให้เราเนี่ยติดตามความก้าวหน้าของตัวเองในแต่ละวันว่าเราเตรียมตัวไปถึงไหนแล้วแล้วก็พอเวลาเรามีผู้ติดตามเนี่ยมันจะเกิดเขาเรียกว่าแรงผลักดันดีกว่าเนาะว่าทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่ามีกำลังใจมีแรงฮึดที่จะต้องอ่านหนังสือเพื่อที่จะไปถึงเป้าหมายตรงนั้นให้ได้แต่พี่ก็ไม่ได้แนะนำให้ทุกคนทำ Studygram เนาะเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับความชอบใครอยากทำก็ทำใครที่ไม่อยากจะทำก็สามารถสอบติดได้เหมือนกันครับ
เวลาเราเครียดอะถึงฝืนอ่านไปมันก็ไม่ได้อะไรอยู่ดีถูกปะ ดังนั้นถ้าเราแบบเครียดหรือว่าท้อหมดไฟอะไรอย่างเงี้ยเราจะพักแบบพักไปเลยแบบพักไปเลยอะ แล้วก็รอจนเหมือนกับเรารู้สึกดีขึ้นมาบ้างแล้วเราค่อยมาอ่านใหม่แล้ว มันจะแบบทำให้เรา fresh ขึ้นแล้วก็สามารถอ่านต่อได้เหมือนเดิม
ครับก็อย่างแรกเลยเนี่ยการจัดการความเครียดของเราเนี่ยของพี่เนี่ยก็คือจะไปดูก่อนว่าต้นเหตุของความเครียดอ่ะมันเกิดจากอะไรอย่างเช่น เครียดจากการอ่านหนังสือไม่ทันอย่างเงี้ยก็อยากจะ ก็คือต้องไปปรับ mindset ตัวเองใหม่ว่ายังไงเราก็สามารถทำได้ยังไงเราก็อ่านทันเวลาอย่างเงี้ยก็คือมันจะเป็นการทำให้เราไม่เครียดจนเกินไปอีกอย่างหนึ่งคือเราสามารถหาสิ่งที่ชอบทำก็ได้เพื่อแบบเบี่ยงเบนความเครียดอย่างเช่นการไปดูหนังการฟังเพลงหรือว่าการเล่นเกมอย่างเงี้ยครับเป็นต้น
ก็สำหรับเราตอนที่ plan อะไม่ได้มีวันพักในแต่ละอาทิตย์แบบว่าแน่นอนอยู่แล้วก็คือเราจะเน้นอ่านไปแบบมันอาจจะมีช่วงที่เราอ่านติดกันเลยทั้งหมด3อาทิตย์แล้วก็ค่อยแบบมีวันพักวันหนึ่งที่แบบว่าพักไปเลยแบบ1วันไม่ทำอะไรเลยแบบดูซีรีส์หนึ่งเรื่องหรือว่าไปทำขนมทำกับข้าวอย่างอื่นแทนที่แบบไม่ได้คิดถึงเรื่องสอบมันเป็นวันที่เรา burnout อะเราก็ควรจะใช้เวลาพักให้เต็มที่แบบควรเลิกคิดเรื่องอ่านหนังสือไปแต่ว่าวันที่อ่านหนังสือเราก็ต้องทำให้เต็มที่ไม่ใช่แบบอ่านครึ่งๆกลางๆแล้วก็แบบพักบ้างอ่านบ้างอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับพี่นะครับถ้าสมมติว่าเวลาพี่มีความเครียดมากๆก็เลือกที่จะพูดคุยปรึกษากับเพื่อนสนิทครอบครัวหรือว่าคนที่เราไว้ใจได้ครับบางครั้งก็เป็นการระบายให้ฟังบ้างหรือว่าขอคำแนะนำบ้างครับหรือว่าบางทีนะครับพี่ก็จะไปทำกิจกรรมที่พี่ชอบอย่างเช่นการกินการเล่นเกมเล่นกีฬาหรือว่าการนอนอะไรอย่างเงี้ยครับทำให้เราผ่อนคลายจากความเครียดครับ
ถ้าก่อนเข้าห้องสอบแบบก่อนสอบอะเราจะตั้งสติทำสมาธิทำทุกอย่างเพื่อให้แบบตัวเองนิ่งที่สุดแต่ถ้าได้ข้อสอบมาแล้วเนี่ย อันดับแรกเราจะสแกนข้อสอบดูคร่าวๆก่อนว่าทั้งชุดเนี่ยมันมีอะไรบ้างจำนวนข้อเหมือนที่เราคิดไว้ไหมส่วนแรกยากกว่าหรือว่าส่วนหลังยากกว่าจากนั้นก็แบบจะตั้ง checkpoint กับตัวเองไว้ว่า เวลาผ่านไปเท่านี้นะต้องทำไปได้กี่ข้อแล้วแล้วก็ถ้าเราทำได้ไม่เท่า checkpoint ที่เราตั้งไว้ก็ต้องแบบกระตุ้นตัวเองแล้วว่าเฮ้ยต้องทำเร็วขึ้นนะหรือว่าต้องข้ามข้อที่ทำไม่ได้ไปบ้างแล้วนะ แล้วก็ จะเตือนอยู่เสมอว่า ถ้าเราเจอข้อที่ทำไม่ได้เนี่ยมันคือเรื่องปกติ ไม่ต้องทำให้ถูกข้อก็ได้เราก็ได้คะแนนดีได้ประมาณนั้นค่ะ
จริงๆแล้วพี่อยากให้น้องเนี่ยไปศึกษาข้อสอบก่อนดีกว่าตอนก่อนทำข้อสอบก็คือถ้าเกิดน้องมีเวลาว่างเนี่ยก็ไปศึกษาก่อนว่าจำนวนข้อสอบมีเท่าไหร่ให้เวลามาเท่าไหร่ซึ่งพวกวิชาสามัญเนี่ยมันค่อนข้างที่จะต้องแข่งกับเวลาใช่ไหมน้องก็ต้องไปบริหารเวลาดีๆว่าแต่ละข้อน้องควรทำใช้เวลาเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับส่วนตอนที่น้องระหว่างทำข้อสอบในห้องสอบเนี่ยอยากจะให้น้องไม่กดดันตัวเองมากจนเกินไปเนาะพยายามมีสติว่ายังไงฉันก็ทำได้ ข้อไหนทำไม่ได้ก็ปล่อยมันไปก่อนไม่ต้องไปติดแงกอยู่กับข้อนั้นครับ
ในมุมของพี่นะครับพี่รู้สึกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเวลาเราทำข้อสอบนะครับก็คือสติครับ ถ้าหากเราไม่มีสตินะครับทุกอย่างมันจะลนแล้วก็ ทำอะไรไม่ถูกไปหมดเลยครับดังนั้นนะครับเวลาที่พี่จะทำข้อสอบอะไรนะครับพี่ก็จะพยายามใจเย็นครับแล้วก็รวบรวมสติสมาธิให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับแล้วก็ทำข้อสอบด้วยความมั่นใจครับไม่กังวลครับแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญครับก็คือการบริหารจัดการเวลานั่นเองครับเวลาพี่ทำข้อสอบนะครับเวลาเจอข้อไหนที่เราทำไม่ได้นะครับหรือว่าเราไม่มั่นใจก็จะติ๊กนะครับแล้วก็ข้ามไปทำข้อที่เราสามารถทำได้ก่อนครับแล้วค่อยวนกลับมาทำข้อที่ทำได้ใหม่และพยายามเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆให้ได้มากที่สุดนั่นเองครับผม
ส่วนของพี่นะคะก็คือหนึ่งเลยคือเราจะต้องซ้อมจับเวลาก่อนที่เราจะลงสนามจริงอยู่แล้วใช่ไหมคะดังนั้นตอนที่เข้าห้องสอบไปเนี่ยก็ให้ระลึกไว้ว่าเราต้องทำเหมือนที่เราซ้อมมาให้เต็มที่ที่สุดแล้วก็ให้เต็มประสิทธิภาพที่สุดค่ะอย่างเช่นวิชาที่มันมีการเพิ่มข้อเขียนขึ้นมานะคะเราก็ ดูก่อนว่าเราอะถนัดการทำข้อเขียนหรือว่าข้อกาก่อนกันเพราะฉะนั้นแต่ละวิชามันก็อาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ดังนั้นก็แบบว่าเอาไปประยุกต์ใช้ในแต่ละวิชาค่ะ แล้วก็อย่างที่สองก็คือต้องมีสติในการทำเหมือนที่พี่เกมได้พูดไปเลยก็คือการมีสติเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะว่าถ้าเราลนปุ๊บเนื้อหาที่เราอ่านมาก็อาจจะลืมแล้วก็สามารถตีโจทย์แบบผิดความหมายได้เลยค่ะ
จริงๆการสอบสัมภาษณ์เนี่ยเป็นการสอบที่เราคิดว่าเตรียมตัวยากที่สุดแล้ว เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าเขาจะเอาอะไรมาถามเราเนาะแต่ว่าสิ่งที่เราทำตอนนั้นไปอ่ะก็คือเราฝึกพูดให้รู้เรื่องเลย เพราะว่ามันก็ต้องเหมือนกับสื่อสารให้คนฟังเนี่ยรู้ว่าเราจะสื่ออะไรกับเขาเนาะ สิ่งที่เราทำคือเราลองพูดกับตัวเองหน้ากระจก ก็ลองพูดดูก็ลองพูดไปเรื่อยๆบางทีก็ลองหาแบบคำถามนางงามคำถาม unseen มาแล้วก็ลองตอบมาตอนสัมภาษณ์จริงดู เราก็รู้สึกว่ามันทำให้เราพูดรู้เรื่องมากขึ้นแล้วก็ลำดับความได้ดีขึ้น
พี่ก็จะไปนั่ง list มาก่อนว่าคำถามที่ คณะกรรมการเนี่ยน่าจะถามมีอะไรบ้าง โดยอย่างแรกก็จะเป็นพวกคำถาม common เลยอย่างเช่น น้องเป็นคนที่ไหนเรียนที่ไหนอย่างนี้แล้วก็ถามความเป็นอยู่ครอบครัว แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คืออาจจะเป็นเรื่องของหลักสูตรในคณะหรือเป็นเรื่องทั่วไปเกี่ยวกับคณะที่เราเข้าไปสอบสัมภาษณ์เนี่ยก็น้องก็ไปควรเก็งมาด้วยตรงนี้เพราะเขาอาจจะถามได้อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของสถานการณ์ปัจจุบันอย่างเช่นสถานการณ์โควิดเนี่ยเขาก็อาจจะมาหยิบยกขึ้นมาถามน้องก็ได้เนาะ แต่ยังไงที่สำคัญก็คือพอเวลาน้องตอบคณะกรรมการทุกคำถามน้องต้องมีเหตุผล support เพราะว่าเขาจะดูตรงนี้ว่าน้องเป็นคนแบบมีเหตุผลมา support ในคำตอบที่น้องพูดในแต่ละครั้งหรือเปล่าครับ
ก็โดยปกตินะคะของรอบ3เนี่ยค่ะจะเป็นการสอบสัมภาษณ์เพื่อที่จะดูบุคลิกภาพไม่ได้มีจุดประสงค์เพื่อที่จะเป็นการคัดเลือกเรานะคะแต่ว่าโดยปีที่ผ่านมาปี TCAS 64เนี่ยไม่มีการสอบสัมภาษณ์ค่ะ
เหตุผลที่เราเลือกศิริราชก็ศิริราชก็เป็นคณะแพทย์ที่เก่าแก่แล้วก็มีชื่อเสียงมากๆที่หนึ่ง เราก็เลยมั่นใจว่าศิริราชเนี่ยจะทำให้เราสามารถจบไปเป็นแพทย์ที่ดีแล้วก็มีความรู้ได้ แล้วอีกเหตุผลหนึ่งก็คือเรามีรุ่นพี่เรียนอยู่ที่ศิริราชเยอะก็เลยทำให้เราเหมือนกับรู้ว่าสังคมมันเป็นยังไงรุ่นพี่ก็เล่ามาว่าสังคมที่เนี่ยดีน่ารักแล้วก็ช่วยเหลือกันเราก็เลยเข้าศิริราชค่ะ ตอนติดศิริราชจำได้เลยว่าตอนนั้นเรียนสังคมอยู่กำลังเตรียมตัวสอบรอบ3ตอนนั้นคือปิดคอมเลิกเลยอะ <laughs> เราดีใจมากตอนนั้นแบบเฮ้ยฝันเป็นจริงแล้วอะเราก็รู้สึกว่าที่เราทำมามันก็คุ้มค่าเนาะแบบที่พยายามมามันคุ้มค่ามากๆ
ก็เหตุผลที่เลือกเลยก็คือ รู้สึกว่าที่เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าศิริราชอ่ะค่อนข้างที่จะมีความ แบบว่าอบอุ่นสภาพแวดล้อมเอื้อต่อการเรียนเพราะว่าพี่ก็เคยมา Open House ที่นี่ด้วยก็เลยรู้สึกว่าสภาพแวดล้อมครูอาจารย์กับนักศึกษาเนี่ยค่อนข้างที่จะ แบบว่าเอื้ออำนวยต่อการเรียนน่าจะไปได้ดีครับ ก็เลยชอบที่นี่
ก็เหตุผลหลักๆที่เลือกนะคะรู้สึกว่าศิริราชเนี่ยเป็นมหาลัยที่ มีความแบบเหมาะกับตัวเองที่สุดค่ะโดยแบบว่าดูจากภาพรวมหรือว่าสภาพสังคมแล้วก็ทางที่ตั้งด้วยค่ะการที่มาเรียนที่ศิริราชจะทำให้เดินทางง่ายกว่าในการที่แบบไปเรียนมหาลัยอื่นอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับก็สำหรับพี่นะครับที่เลือกมาเรียนที่ศิริราชนะครับเพราะว่าพี่รู้สึกว่าที่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชของพวกเรานะครับอาจารย์แล้วก็หลักสูตรรวมถึงบุคลากรต่างๆครับมีความรู้ความสามารถมากพอนะครับที่จะสามารถผลักดันครับแล้วก็ดึงศักยภาพของตัวพี่ออกมาได้มากที่สุดครับแล้วก็พี่ก็เชื่อว่าคณะนะครับจะสามารถทำให้พี่เป็นแพทย์นะครับแบบที่พี่ฝันไว้ได้นั่นเองครับ
พี่ก็อยากฝากถึงน้องๆทุกคนเลยนะครับพี่เชื่อว่าทุกคนมีเป้าหมายของตัวเองเพียงแค่น้องเดินตามเส้นทางของตัวเองเพื่อที่จะไปถึงจุดมุ่งหมายที่น้องใฝ่ฝันไว้แล้วก็พี่ก็เชื่ออยู่เหมือนกันว่าน้องๆทุกคนมีศักยภาพเพียงแค่น้องดึงศักยภาพตรงนั้นออกมาให้ได้มากที่สุดเพื่อที่น้องนั้นจะได้เตรียมพร้อมสำหรับการสอบ ในคณะที่น้องใฝ่ฝันไว้พี่ก็อยากฝากคณะแพทย์ศิริราชเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของน้องๆด้วยครับก็ขอบคุณครับ
สำหรับน้องๆนะคะที่ได้เตรียมตัวมาสักพักแล้วแล้วก็รู้สึกว่ามันเหนื่อยมากเนี่ยก็ขอให้คิดว่าแบบมันเหลือเวลาอีกนิดเดียวแล้วที่เราจะแบบสามารถทำเป้าหมายของเราให้สำเร็จได้พี่ก็ขอให้น้องใช้เวลาให้คุ้มแล้วก็พยายามแบ่งเวลาดีๆรักษาสุขภาพด้วยมันไม่งั้นมันจะส่งผลเสียในระยะเวลานานค่ะก็สุดท้ายก็สู้ๆนะคะ
ครับสุดท้ายนี้นะครับพี่ก็อยากจะเป็นกำลังใจนะครับให้น้องๆทุกคนครับสามารถที่จะทำตามเป้าหมายที่เราครับได้วาดฝันไว้พยายามเพื่อ คณะที่เราตั้งใจไว้นะครับก็ถ้าเหนื่อยก็พักถ้าเขาไม่รักก็พอครับ
พี่ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนนะคะ พี่เข้าใจว่ามันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เหนื่อยท้อของน้องๆ แต่ว่าถ้าเราผ่านไปได้เนี่ย มันจะเป็นช่วงที่เราภูมิใจกับมันมากๆ ดังนั้นถ้ามีแรงก็อ่าน ถ้าเหนื่อยก็พัก ดูแลตัวเองเยอะๆ แล้วก็สู้ๆนะคะ
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
และกดกระดิ่งกิ้งเพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของ SIMSAT ทุกวันพฤหัสด้วยนะครับ
แล้วก็อย่าลืมติดตาม IG แล้วก็ Facebook เพื่อที่จะอัปเดตข่าวสารของทาง SIMSAT ด้วยค่ะ
และทุกคนจะได้เห็นศิริราชในมุมที่ไม่เคยเห็น
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย